ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วจ้ะพี่น้องเขาก็อยู่กับหลานที่เก่าแหละ อยู่กับท้องจอน กับท้องแทงท้องแทงจังไปเฮ็ดอันสอยเสียใส่บ่อยู่กับแม่เขาล่ะ ปุ้มก็ไปกรีดยางจ้ะมื้อนี้ช่วงเช้านะพี่น้องฝนตกอยู่ แต่ว่า มื้อเช้านี่ว่าสิไปแต่เช้าล่ะอันเพิ่นมาเบิ่งน้ำให้พี่น้องฝนก็เลยเช้าพอดีบุ้มก็เลยกินข้าวเสร็จก็แกงหน่อไม้แล้วพี่น้องแกงหน่อไม้เจ้าของหามานั่นล่ะ แกงหน่อไม้ไปปุกนึงแต่บ่ได้ถ่ายลงคลิปดอกพี่น้อง นี่แหละเขาก็ชาร์จแบตไว้พี่น้องนี่ชาร์จแบตไว้ได้ไปป่ายางพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็มีน้ำมีไฟแล้วล่ะพี่น้องน้ำก็หัวแต่ได้มื้อนี้ วังหาโมงวังลงคลิปไปเพิ่นมาเบิ่งให้ล่ะ ชาร์จหม้อแบตไว้พี่น้องสิไปป่ายางมื้อแลงนี่ให้บุ้มไปกรีดไว้ช่วงบ่ายยามค่ำก็สิไปหยอดกดเอา สำบายอยู่จ้ะพี่น้องว่าที่นี่มีน้ำมีไฟ แล้วก็มีหนี้หากรีดยางหาเงินใช้หนี้จ้ะพี่น้อง ไปเอาน้ำยามาอีกห้าร้อยข่อย <laughs> เอามาพันหนึ่งก็บ่ก็เบิดพอดีพี่น้องซื้อของซื้อแป๊บซื้อกาวซื้อมาดน้ำก็เบิดพอดีเงินพันนั่น จ่ายค่าธรรมเนียมอีกสองร้อยพี่น้อง เป็นติดต่อเอาขอน้ำเพิ่นก็เก็บค่านั่นแหละสองร้อยพอดี ก็เบิดพอดีจ้า <laughs> ก็เลยไปเอาอันน้ำยาเถามาอีกห้าร้อยก็เลยกรีดยางใส่หนี้ตู้บัดนี้ ฝนแห้งตกกันขายขี้ยางไม่ได้จักบาทบ่ยางก็บ่ค่อยได้กรีดพอใส่พอใส่หนี้ซ้ำบ่จักดอกข่อย <laughs> อาเด็กน้อยนอนหลับแล้ว